สวัสดีค่ะ เมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วใจได้ไปเก็บเห็ดหูหนูมา ใจได้มาประมาณสอง ขีด ใจก็จะมาทำแกงเห็ดหูหนูให้ดูค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีเห็ดหูหนูสองร้อยกรัม กะทิสด ตาอร่อยดีนะคะ ใจใช้หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัม พริกแกง ใจตำเองค่ะ ส่วนผสมใจใส่ไว้ให้คลิปวิดีโอด้านล่างนะคะ น้ำปลา หน่อไม้ดอง ใจใช้สามร้อยยี่สิบกรัมค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในระหว่างรอตำพริกแกงละเอียดนะคะ ให้เพื่อนๆต้มหน่อไม้ดอง รอไว้ได้เลยค่ะ แล้วคั้นน้ำออกนะคะ แล้วเรามาดูกันตอนหลังตำพริกแกงเสร็จค่ะ หลังจากใจตำพริกแกงไปประมาณสิบนาทีนะ ก็จะละเอียดประมาณนี้ ใจก็จะพอ ก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆตั้ง หม้อได้เลยนะคะ ใส่กะทิลงไป นิดไม่ต้องมากนะคะ เพื่อเป็นการผัดพริกแกง เปิดไฟอ่อนๆ รอให้กะทิร้อน แป๊บนึงนะคะ เมื่อกะทิเราเดือดแล้ว ให้เพื่อนๆใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ เอาไปผัดนะคะ เพื่อนๆก็ผัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ให้มันหอมมีกลิ่นหอมนะคะ ให้ตัวกะทิ แตกมัน เมื่อพริกแกงเราเหลืองดีแล้วนะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำลงไปในครกที่เราตำพริกแกงนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ให้ใส่ไปในหม้อที่เราผัดพริกแกงไว้ค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปอย่างเงี้ย ให้มันแห้งอีกรอบนึงนะคะ เคล็ดลับก็คือไม่ให้พริกแกงเราเหม็นเขียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อต่อไปนะคะ ในระหว่างที่ใจรอพริกแกงให้เหลืองอีกรอบนะคะ ใจก็หั่นหน่อไม้ดอง ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะ เพราะบางครั้งมีชิ้นใหญ่ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบชิ้นใหญ่ๆก็สามารถใช้ได้นะคะ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นชิ้นเล็ก ตามใจชอบของเราอะค่ะ แต่ใจชอบชิ้นเล็ก เพราะว่าเวลาตักกิน ง่ายค่ะ หลังจากเราผัดพริกแกงรอบที่สองเหลืองได้ที่แล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำกะทิที่ส่วนที่เหลือลงไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ความมันของกะทิก็จะออกมา สีสันก็จะสวยขึ้น เราก็ ใส่น้ำใน กระป๋อง กะทิ แล้วเราก็ล้างใส่ได้นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ จากนั้นให้เพื่อนเร่งไฟ ขึ้นมาปานกลางนะคะ จะได้เดือดเร็วๆ ใส่ เห็ดหูหนูเราลงไปเลย ใจหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ คนให้เข้ากันนิดหน่อย แล้วเราก็ตามไปด้วยหน่อไม้ดองได้เลยค่ะ พริก แกงตัวนี้จะไม่ใส่น้ำมากนะคะ น้ำขลุกขลิก แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนิด ปิดฝาให้เดือด แล้วเรามาดูกัน หลังจากเราคิดว่าเห็ดหูหนูเราสุกดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ใจใส่น้ำปลา ไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่เอ่อกินผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้นะคะ แต่ใจไม่กินนะคะ ใจก็เลยไม่ใส่ เพราะว่าความหวานของกะทิก็ช่วยให้รสชาติ ดีขึ้นแล้วค่ะ
จากน้ำปลาเป็นเกลือแทนนะคะ และในพริกแกงก็ไม่ต้องใส่กะปินะคะ ก็ทุกคนที่ทานเจก็จะทานอาหารชนิดนี้ได้
เมื่อเราปรุงได้ที่แล้วปิดเตาได้เลยค่ะ รอการเสิร์ฟ เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียดีๆ อาหารเมนูอร่อยๆ บอกต่อกันได้นะคะ ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ